อาจารย์คะสิ่งที่เราควรจะต้องระวังจากการที่เราจะฟ้องหย่าแบบทั่วๆไปอะค่ะ เราควรจะต้องแบบระวังอะไรแล้วก็วางแผนยังไงบ้างอะคะในเบื้องต้น
อาจารย์เป็นผู้ชายไม่หย่ายื้อคดี
อ
ทรัพย์สินในืชื่อ
ม
ภรรยาที่เพิ่มขึ้น
ค่ะ
ของอาจารย์ครึ่งหนึ่งยังคงเป็นสินสมรสอยู่
โอ้
เอาแค่นี้ก่อน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณต้องวางแผนเรื่องทรัพย์สินสมรสที่มันเพิ่มขึ้นอยู่ตลอดเวลา
อ่าฮะ
เอาประเด็นนี้ก่อน และรายได้ใหม่ๆคุณจะบริหารจัดการยังไงจะให้เข้าตัวเราหรือจะเอาออกเข้าที่ไหนที่ไม่เป็นการยักยอกฉ้อโกงสินสมรส
อ๋อ ค่ะ อ๋อก็คือไม่ให้ในระหว่างที่ผู้ชายเยอะเนี่ยไอ้รายได้ที่เกิดขึ้นมาใหม่หรือทรัพย์สินต่างๆอะกลายเป็นสินสมรสใช่ไหม
ถูกไหมเผื่อคดีนี้10 ปีล่ะทรัพย์สินที่เพิ่มขึ้นมา
อ๋อจริงค่ะ
ถ้าผู้ชายไม่ได้ทำงานน่ะรอแบ่งกินอย่างเดียวแล้วคุณเอาไปโยกย้ายใช้นู่นใช้นี่ไล่ตามฟ้องคืนซวยกับซวย
อื
เพราะเคสนี้ไม่มีลูก
มค่ะ
จึงมีแค่ทรัพย์สิน
อ๋อ ค่ะ
อย่าเอาชนะ ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกชนะ ตัวเลขแห่งความสุข แผนเจรจาเพื่อจบไม่ใช่แผนเพื่อจะชนะคดีเพียงอย่างเดียว
เพราะคู่สมรสมีความเสี่ยง ที่ปรึกษาประจำมือขวาคุณ คุ้มค่ากว่าที่คุณคิด โทรเลย 094-982-5555